เป็นไงอร่อยไหมครับ
อร่อย อร่อยเฉย
ครับผมมาพบกับผมชายอิสระครับกับครัวอิสระนะครับเอากับข้าวหรือกับแกล้ม วันนี้เรามี ซี่โครงหมูนะครับ ว้าว ว่างๆนะครับซี่โครงหมู อันนี้เราจะทำการหมักซี่โครงหมูนะครับ คืออันนี้เราเตรียมเครื่องเครื่องหมักไว้แล้ว นี้เราจะมา หมักซี่โครงหมูพริกไทยครับพริกไทยดำ มาตำแล้วก็ผสม อันนี้เราจะมาหมัก อืม อืม หมดยังวะ ขออนุญาตใช้มือครับตอนนี้ผม ย่างเลยครับ ขั้นตอนที่ ที่ถ้าไม่ทำไม่อร่อย <laughs> โรยเกลือนะครับ อืม เป็นไงอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยลองกิน กัดให้ดู
กัดเหมือนหมาหรือเหมือนคน
ฮะ กัดเหมือนหมาเนี่ย เอ็งเคยเป็นหมาป่ะ ฮะ
ผมเคยให้หมากัดไง
เอ้ยกัดแบบไหนกัดเป็นหมา
ไม่รู้เลย
กัดให้ดูนะ
ฮัลโหล
เอ้ยกัดแบบคนอ่ะ เออ เออ อืมอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยครับ
ฮะ อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อย
อันนี้อะไรครับซี่โครงหมาซี่โครงหมู
ซี่โครงหมา
<laughs> ไม่ใช่ซี่โครงหมู ไหนครับไหนไหนไหนดูครับ แค่มันดีป่ะ แหมเรียบร้อยเรียบร้อย
อร่อยเฉย
เออ เออเอาอีกชิ้นนึงครับ อันนี้ให้มากิน ครับผมวันนี้ ครัวอิสระ กับแก้มหรือกับข้าวกับข้าวหรือกับแก้มเออ ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอ อนุญาตรับประทานซี่โครงหมูโอ๊ยซี่โครงหมาเฮ้ยซี่เฮ้ยถูกแล้วซี่โครงหมูนะ อ่า เดี๋ยวน้องๆจะไม่ได้กินกันนะครับ ตามนั้นนะครับวันศุกร์แห่งชาติ สวัสดีครับ